ก็ สวัสดีครับ วันนี้ผมมา แนะนำ แอปใหม่นะครับ เป็นแอปคาสิโนนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอให้มีชัยชนะและเงินทองไหลมาเทมาตลอดค่ะ
นี่นะครับ เป็นแอปคาสิโนใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมา บอกทีละเมนูนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยก ไว้เรื่อยๆนะครับ มาบอก เมนูต่างๆก่อนนะครับ เอาอย่างแรก คือ เมนู สมัคร เมื่อสมัครมาแล้ว สมัครแค่ใช้เบอร์โทรนะครับ เมื่อสมัครมาแล้วนะครับ ท่านก็ไปเพิ่มบัญชีธนาคารนะครับ ตรงบัญชีธนาคารนะครับ ถ้าเกิดว่า ท่านใส่ ตรง ที่มันถามว่า จังหวัดอะไร เมืองอะไร ท่าน ไม่จำเป็น นะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ให้ถูกนะครับ ขอแค่ชื่อบัญชีกับเลขที่บัญชีถูกแค่นั้นนะครับ ตรงนี้คือการใส่ บัญชีธนาคารแล้วท่านจะได้รับเหรียญฟรีสามสิบ สามสิบกว่าบาทนี้นะครับ ผมจำไม่ได้แล้วได้เท่าไหร่ แล้วเมนูที่สองคือการถอนเงินครับ ถอนเงินท่านก็แค่คลิกมาที่ถอนเงินครับ แต่ผมยังไม่ได้ถอนเลยครับ ยังไม่มีประวัติ ผมยังไม่ได้ถอนเงินเลย เพราะว่าผมยังไม่ค่อยได้เล่น เดี๋ยวรอ รอเล่นมีเงินแล้วค่อยเล่นนะครับ ก็สำหรับเมนูที่สามก็คือการเติมเงิน การการเติมเงินก็คือกดมาที่เติมเงินครับ แล้วมันจะขึ้นหน้านี้ครับ ให้ท่าน นี่เลยครับ มันจะมีอยู่ สามสี่ อันนะครับ อันนี้มัน โอนบัตรเดบิต นี่ก็ธนาคาร คิว อาร์ Code ชำระ ส่วนบัตรธนาคารก็คืออันนี้นะครับ นี่ครับ ท่านก็ใส่ จำนวนที่ท่านอยากเติมได้นะครับ แล้วท่านกดเติม เติมเงินครับ พอกดปุ๊บมันจะขึ้นหน้านี้ครับ มันจะขึ้นหน้านี้ท่านก็มันก็มีบอกอยู่นะครับ ท่านก็ไอ้นี่ กดคัดลอกเลขที่บัญชีแล้วก็ไปโอนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ป้อน กรุณาป้อน เลขท้ายสี่หลักสุดท้ายของบัญชีธนาคารนะครับ แล้วก็กด โอนเงินแล้วนะครับ พอกดโอนเงินปุ๊บ มันจะเข้าตรงนี้ครับ ตรงเงินเนี่ยครับ แล้วท่านก็สามารถเล่นได้นะครับ แค่นี้ครับ ส่วนเกมก็มีอยู่ แค่นี้ครับ เพราะว่าแอปมันเพิ่งมาใหม่นะครับ ก็สำหรับ วันนี้ผมก็มาอธิบายสามเมนูคือการ เติม เติมเงิน แล้วก็ถอน แล้วก็คือการใส่ เลขที่บัญชีธนาคารนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ มีแค่นี้